ใกล้สุกแล้วนะครับ Nearly cooked except the stomach fish stomach.
เบอร์ 3เบอร์ 3 พอแล้ว
เบอร์ 3 มาไปมาทีเนี้ยมาพอแล้วพอแล้ว
ดูก่อนว่ามีเห็นก็ถ่ายมีน้ำไหลด้วย
เร็ว จะได้ไปอาบน้ำเราอ่ะภารกิจ
มีน้ำ ทาเกลือนะครับ แล้วก็จะย่างนะครับ So put salt on it and then after that I'm going to grill it. Tilapia อันนี้ ใบข่านะครับ Galanga leaves. Make the grilled fish with the
โอ้ยน่ากลัวเสียง
seafood sauce.
ดังมาก ดังมากไหม
ครับก็ใส่อันนี้ใส่น้ำอุ่นไปหน่อยนะครับ A bit hot water in here and then ผักชีนะครับ รากผักชีนะครับ coriander root นะครับ Clean everything before. อันนี้พริกกับกระเทียมนะครับ chili and garlic แล้วก็มะนาวนะครับ lime นี่ครับ เดี๋ยวเอาไปปั่นนะครับ and then go to blend it แล้วก็ปั่นนะครับ
แค่เสียงปั่นมันก็เต้นได้แล้ว ระวังดูปลายนะ
แล้วก็ตำถั่วตัดนะครับใส่ some peanuts.
เรียนครับ อ๋อแม่โคครับแม่ เอามาเลย
บางทีบางคนก็ใส่น้ำกระเทียมดองแต่ไม่ใส่
เทียมดองเรามันมีไม่เหรอ โอ้รถโอ้ ใครซื้อให้ โอ้รถเพียบเลย นิดมีรถเพียบเลยโอ้ ครับ
ไปเอาอีกคันมาให้ดูหน่อย
ไม่ไหวแล้วก็จะจากนะ ลิลลี่อิ่มหรือยัง เดินไปเปิดไฟหน้าบ้านให้หน่อยแล้วก็ไปอาบน้ำ
นี่ครับ แล้วก็ใส่ถั่วนะครับ then put the nuts in.
ใบไม้ ตรงนี้มีตูด
แซ่บ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ already finished, so yummy แซ่บมากขอบอก สูตรนี้ นี่ครับ ย่างปลานะครับ grilled fish tilapia.
สองตัวชนกัน
ให้ก่อน
เบอร์สาม
ไฟอ่อนไปไหม
เพิ่งยังไม่ได้เสียบ
ได้แล้วเนี่ยแหละมันใช่สุด
ถ้าอ่อนก็เอานี่เขี่ยๆหน่อย
นี่นะ
ท้องเดือดตรงนี้
เบอร์3เลย
เออ มาทีเนี้ย
โบก
ใกล้สุกแล้วนะครับ Nearly cooked except the stomach, fish stomach.
เบอร์สามเบอร์สาม
สามมาไปมามาทีเนี้ยมา พอแล้วพอแล้ว
ดูก่อนว่ามีเห็นก็ถ่ายมีน้ำไหล
จะไปอาบน้ำเราอ่ะภารกิจมี
น้ำไหล
มีไหม
ยังมีนิดๆใกล้ละ
เดี๋ยวว่าน้ำตก
ขนมจีนนะครับ rice noodle เป็นขนมจีนแห้ง กลิ่นใบเตย นี่ครับขนมจีน rice noodle ขนมจีนนี่วุ้นเส้นนะครับ grass noodle ผักต่างๆนะครับ vegetables นี่ครับเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะพร้อมกินแล้วนะครับนี่ หิวมาก so hungry
ไม่ได้กินสักที
ดูไปเถอะกินให้หมดเรา
เออเดี๋ยวกินได้
เออกินให้หมดเลยกินให้หมดเลย หมดนี่ไม่มีมันจบแล้ว มันไม่ได้ดูหมดนี่มั้ง
อะไรวะ โอ้ยหมดนี่เขาไปแล้วจะดูไหมหมดนี่แล้วเขาบอกว่าพรุ่งนี้ดูใหม่
พรุ่งนี้ไม่มี
เอาเลยวะลูกเส้นเยอะตักมา
เอาแล้ว
อะไร
เจ็บจริงเลยคนนี้
ดูกล้องเหรอ
เห็นไหมน่ะเสียงดังเข้ากล้องคนเดียวเลย
อืม
เสียงอย่างดังเลยนี่แหละ โหเส้นเยอะนะเนี่ยโซ่ห่อใหญ่เลยเก็บไว้ผัดได้ไหม ผัดใส่กะหล่ำ
เหลืออยู่แล้ว
เก็บไว้ผัด อ้าวนึกว่าไม่กิน
มีขึ้นฝั่งนู้นนะวางดอกไปซ้ายหน่อย
เข้ามาเข้ามา
นี่นั่งได้
อืม
ขอผักกาดสักสองกาบ
กาดไหนอ่ะ
กาดขาว
อ๋อ
บอกใส่อ่ะ
พอก่อน นี่หลบสิคะ
ใส่มา
กีจะกิน มีแล้วมีแล้ว
มาผ่า โอเค
ห่อก่อน
ตูด
กินเบอร์
กินเปล่า
อืม อยากกินไหมนะอืมอร่อย
กินไหม อ๋อกินผักแต่เดี๋ยวโต๊ะให้เดี๋ยวโต๊ะให้นี่หนูนี่
อืม นี่อันนี้
จะกินผักอ่ะ
เอานี่ โอ้มาเล
เออเดี๋ยวก่อน
ยวันนี้จะกินผัก
กรอบไหม
นี่เป็นเรื่องมาก
หวานไหม
เรื่องมากกินผักกินเถอะ
เอามากิน
เปรี้ยวดีนะ
อืมฮะ
เปรี้ยวดี
จิ้มเปรี้ยวอ่ะ
เผ็ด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 
เผ็ดมันเผ็ด
เผ็ดเผ็ด เผ็ดกินไม่ได้
แต่อันนี้กินไม่ได้โตก่อนให้กิน กินหน่อย
กินไม่ได้
มา งึบโอเค เผ็ดระวังเผ็ดนะระวังเผ็ด เผ็ดไหมเผ็ดเผ็ดไหม เผ็ดป่ะ
อยากกิน เผ็ดเลยดิเห็นไหม
เออเผ็ด แสดงเก่งจัง
ยังไม่ได้กินเลยตามน้ำไงกีบอกเผ็ดเนาะ
อาหารให้ไปแล้วนะเมื่อเย็นเนี่ย
กีบอกเผ็ดก็เผ็ดตามกี ใบเลื่อยไปนั้นไม่เอามากินอ่ะ
อืม อืม
ใบเลื่อย
อืมครับ อืม อืม ครับ อย่าเผ็ด